กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันตา BG นะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อต้องทานขมิ้นชันตา
ตาบีจี
BG นะคุณผู้ชมนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเป็นขมิ้นชันที่คัดขึ้นมาสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นนำไปบดผงปริมาณการใส่มากกว่าท้องตลาดทั่วไปจุกเสียดแน่นเฟ้ออาหารเป็นพิษทานขมิ้นชันตา
อืม อืม
BG ซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อย
อือฮึ ครับโปรเลยวันนี้นะครับ1กระปุกเนี่ยนะมี30แคปซูลด้วยกันกระปุกละ290บาทครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นจ้ะสนใจรีบโทรอย่าช้ากับคอมมิชชั่นตรา BG 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
ไปดูแม่ลีน่าจังนิดหนึ่ง
คุณแม่
คุณแม่ลีน่าจังครับอ่านข่าวเดียวริสราครับแฉครอบครัวแฟนเก่าเพราะอดีตเคยถูกทำร้ายบอกทำให้ครอบครัวอดีตแฟนเก่าเดือดร้อนชิบหายไววอดพังหมดโซเชียลเป็นงงบอกแบบนี้คืออะไรแม่ไปดู
เขาก็บอกว่าพี่ชูวิทย์บอกว่านารีพิฆาต
นารีพิฆาตเลยเป็นนารีพิฆาตยังไงไม่รู้เดี๋ยวแม่ลีน่าจังเนี่ยเขาก็วิจารณ์เนาะโน่นนี่ต่างๆบอกว่า แบบพูดถึงรอยชงรอยช้ำของคุณดิวเนี่ยนะครับจากนั้นแม่ลีน่าจังยังพูดอีกว่าดิวอ่ะมาแฉอย่างเนี้ยมันทำให้ครอบครัวเขาชิบหายวายวอดนะพังหมดน้องชายที่เป็นตำรวจก็เสียอนาคตไปเลยนะตระกูลเขาก็แย่เลยต้องหนีตายหมดเลยแล้วทรัพย์สมบัติจะโดนยึดหมดเลยนอกเสียจากไปพิสูจน์ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาแฉแบบนี้ได้ยังไงครอบครัวเขาชิบหายหมดไปฟังแม่พูดนิดหนึ่ง
ค่ะ
มาแม่ว่าไงแม่
ครัวก็ชิบหายวายวอด พังหมด น้องชายที่เป็นตำรวจก็เสียอนาคตไปเลย ตระกูลเขาก็แย่เลยต้องหนีตายหมดเลย และสมบัติทรัพย์สมบัติจะโดนยึดทรัพย์หมด นอกจากไปพิสูจน์ได้ว่าไม่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์
เนี่ยแหละครับ
อันนี้ก็มีส่วนอันนี้ก็คือคดีพวกเนี้ย เขาจะอายัดทรัพย์เลย
อืม
อายัดทรัพย์ไว้ก่อน
อืม
จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
อืม
อายัดทรัพย์แล้วทีนี้เวลาเราสู้อย่างที่เราเคยบอกนะคะในก่อนหน้านี้ว่าเราสู้กันเนี่ยเขาสู้กัน3ศาล
อืม
เพราะน่าจะแล้วคดีอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลานานเพราะว่าเอกสารมันจะเยอะ
ครับ เออ
มันไม่เหมือนคดีบางคดีซึ่งอาจจะมีหลักฐานพร้อมมูลแล้วอาจจะใช้แค่5ปีในการฎีกา6ปี7ปีแต่ว่าคดีลักษณะอย่างเงี้ยจะสู้กันนานมาก นะคะอาจจะถึงประมาณ 8-9 ปีหรือ10ปีก็ได้
อืม อืม
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกสารไงเป็นคดีเอกสารว่าเงินมาจากไหนเอาเงินมาจากไหน
เนี่ย ครับ เออ เส้นทางการเงินนะ
เส้นทางการเงินคุณมาจากไหน
อืม
คุณมาตรงนี้เอาเงินตรงไหนมาซื้อรถ
เออ
มีเป็นโกดังเนี่ย
เยอะไปหมดเลย
รถเนี่ยราคาคันละ12ล้านเนี่ยคุณเอาเงินมาจากตรงไหน
เออ ครับ
แล้วที่คุณไปเปิดนั่นเปิดนู่นเปิดนี่คุณเอาเงินมาจากตรงไหนทั้งที่เงินเดือนของคุณเป็นข้าราชการ
นี่ไงพี่ชูวิทย์เลยนะครับต่อเนื่องกับประเด็นนี้ที่บอกว่าเชือดเลยสารวัตรสัวครับหลังชูวิทย์แฉเอี่ยวพนันออนไลน์ยิ่งกว่ามาเก๊า 888 ใช้ 10 บริษัทฟอกเงินแฉยับชูวิทย์ลั่นมาเก๊า888 ตายเพราะนารีพิฆาต
ค่ะ
เปิดชื่อสารวัตรนะตัวการใหญ่เลยนะครับสั่งเชื่อสารวัตรสัวครับหลังชูวิทย์นะแฉเอี่ยวพนันออนไลน์ยิ่งใหญ่กว่ามาเก๊า888 เป็นตำรวจแต่กลับทำเองทำวงการเสียหายตอนนี้สั่งพักราชการเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเอาล่ะแล้วคันนี้เองเนี่ยหลังจากที่เว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 ถูกคุณดิวอริสราออกมาแฉว่าเกี่ยวข้องกับ4พี่น้องบอใบไม้ซึ่งคุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉเพิ่มเติมว่าเรื่องของมาเก๊า888 ถือว่ายังเป็นเรื่องเล็กๆเพราะมีคดีใหญ่กว่านั้นอีกนะและมีผู้เกี่ยวข้องเรียกว่าสารวัตรสัวแห่งมาเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะออกมาแฉเลยเป็น
อืม อืม ค่ะ
เปิดเยอะแยะมากมายแล้วสารวัตรสัวเนี่ยเป็นเปิดชื่อว่าเป็นต่อกรุ๊ปครับมีเงินหมุนเวียนกว่าหมื่นล้านนะฮะใช้เส้นสายของโรงเรียนนายร้อยเชื่อมต่อกับนายพลเพื่อทำธุรกิจนะฮะ
อืม
ก็มีทั้งหมดเนี่ย10พื้นเป็นองค์กรบริษัทแล้วกันที่มาใช้ฟอกเงินนะฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตก็ไม่ต้องอ่านน้องเพราะมันเยอะเลยนะฮะเอาเป็นว่ารู้ๆแล้วกันว่าเป็น10บริษัทเพื่อใช้ในการฟอกเงินจากพนันที่ได้จากพนันออนไลน์นะที่ได้จากพนันออนไลน์ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมียศอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ อืม
แค่สารวัตรนะฮะบางคนบอกว่าโอ้โหพนันออนไลน์กับระบบคอร์รัปชันเนี่ยพี่ชูวิทย์บอกว่างานนี้
ค่ะ
ไม่พอสารวัตรสัวยังมีการจัดตั้งสหกรณ์ของตัวเองขึ้นมาเปิดบริษัทบังหน้าเป็น10 บริษัท
ค่ะ
เพื่อ
อืม
ในการ ฟอกเงิน
ค่ะนะคะคดีฟอกนี่ก็เขาจะอายัดทรัพย์หมดนะคะ
อืม
บัญชีโดนหมด
อืม
นะคะเหมือนที่น็อตกองสลากเขาโดนจำได้ไหมที่เขาบอกว่าไม่เหลือตังค์เลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเงินที่ทุกบัญชีเนี่ยจะโดนหมดเลย
พอโดนยึดไปหมดใช่ไหม อายัด
อายัดหมดเลย
เข้าอะไรนะเขาเรียกว่าเข้าอะไรนะเข้าแผ่นดินเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ค่ะคือเขาหยุดไว้ก่อน
ห้ามเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาจะจัดการกับ เงินอยู่ในธนาคารถูกต้องไหมเขาก็จะเอาชื่อนามสกุลเนี้ยไปให้ธนาคารแล้วก็กดออกมาไม่ได้เลย
ใช่ อ๋อคืออายัดชื่อเอาไว้ไม่สามารถทำธุรกรรมได้
กดเงินไม่ได้
โอเค
นะคะแล้วก็
เพราะบางคนกลัวว่าจะขนย้ายหนีใช่ไหม
ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ยืนยันให้ได้ว่าเงินเนี่ยที่มาที่ไปของเงินเนี่ยหรือทรัพย์สินเนี่ยมันมาได้อย่างไร
อืม
เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะเงินเดือนเนี่ยแค่30,000กว่าบาท
ครับ
นะคะแต่ว่ามีเงินในบัญชีเนี่ยนะคะ4 5 6 700 ล้านพันล้านหมื่นล้าน
อืม เยอะมหาศาล
คือคุณต้องแจ้งให้ได้ว่าเงินมาจากไหน
อืม
นะคะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกี่ใบ เขาต้องแจ้งให้ได้
อ้าว
<laughs> ขายที
อื่ ม
ขายที่ตรงไหนเพราะว่ามันไปโอนที่ไปโอนเนี่ยโอนที่ไหน
อืม อืม
สำนักงานที่ดินตรงไหน
ตรวจสอบได
ตรวจสอบ้ได้เสียภาษีไหม
ถูกบ้องใช
อะไรยังไงไงเพราะว่าถ้าเราชี้แจงไม่ได้ว่าเงินที่มาที่ไปเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยมันมาอย่างไง
่ เออ
ก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยหน่อย
ก็เหนื่อย
อืม
โอกาสที่เขาจะมองว่ามันเป็นเงินที่ทรัพย์สินที่มาจากการฟอกเงินมันก็มีสูง
อืม
นะคะบางคนเราสังเกตไหมเวลามีเพื่อนมีฝูงอ่ะมันรวยแบบไม่มีที่มาที่ไปอ่ะนะคะ
อืม
พี่ถึงได้บอกว่าอย่าไปอวดรวย
อืม
นะคะใน Instagram ใน Facebook ใช้ชีวิตให้สมถะที่สุดนะคะเราก็จะปลอดภัย อย่าไปลงประเภทวันนี้ขับพอร์ชพรุ่งนี้ขับลัมโบ
อืม
มะรืนขับเบนซ์
อืม
อีกวันหนึ่งขับเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยเปลี่ยนนาฬิกา
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันเคยไงมันเคยมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นพวกฟอกเงินไง เป็นโรงงานฟอกไงเป็นฟอกเงินก็คือไปได้เงินไปเป็นเงินสีเทาแล้วฟอกให้มันขาวไง
เออ อืม อืม
พอฟอกให้มันขาวก็เดินกลายไปซื้อของแบรนด์เขายึดหมดนะคะเขายึดหมดนะคะ
อืม
ยึดหมดเลยเพราะว่า คนมันต้องมีที่มาที่ไปของเงินพวกเราทำงานกันทุกวันเงินเดือนอ้าวสมมุติว่าเงินเดือน 15,000 20,000 30,000 50,000 60,000เนี่ย
อืม
ไอ้ครั้นที่เราจะไปซื้อไอ้ของที่มันฟุ่มเฟือยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะเฉพาะผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหลือแล้ว
อืม ใช
ถูก่ต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหมาได้ยังไงหรือได้มรด
ถูกต้อง เล่นใหญ่เล่นเต็ม
กจากเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่มาเจ้าคุณปู่คุณย่ามาหรือเปล่าถ้าก็ไม่ได้มรดกมาก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องแจ้งให้ได้
เล่นใหญ่เล่นเต็ม อืม อืม
มรดกนะฮะมายังไง
อืม
นะคะได้อู้เนี่ยได้ที่ดินแถว ทองหล่อมาขายได้ไปหมื่นกว่าล้านอย่างเงี้ย
อืม อืม
บริษัทนายทุนคอนโดมาซื้ออย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง มีที่ดินแล้วเป็นชื่อเราอย่างเงี้ยแต่บางคนมันไม่มีที่มาที่ไปของเงินไงอยู่ๆก็มีเงินเต็มบัญชีแต่ไม่รู้ว่าเงินมายังไงไง เขาก็ต้องตรวจสอบและสุดท้ายก็ถ้าเกิดให้คำตอบไม่ได้เมื่อคดีสิ้นสุดก็ต้องติดคุก แล้วก็เงินในบัญชีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินก็ต้องถูกอายัดเข้าแผ่นดิน
ครับโอเคตามนั้นนะฮะ
เวลาหมดแล้วค่ะนะครับฝากไว้ด้วยกับขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
ครับหมดแล้ว ครับวันนี้เลยขมิ้นชันตามบีจี1กระปุก30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกครับราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองรีบโทรเลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะจ๊ะ0957184624 หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันในวันจันทร์เนาะ
จันทร์อังคารพุธเจออมคนเดียว
โอมคนเดียว
นี่
แม่เต่าไปสิงคโปร์
บอกเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์หา
แม่เต่าไปสิงคโปร์
ต่อไป
ไปขาย
ไปขายหลี
กีไปขายกีสิงคโปร์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ